โดนอีก โดนแล้วครับ โอ้ ให้ดีเลยครับเอาหลุดพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์ก่อน <laughs> หลุดบนบกพอดีนะครับนี่ เดี๋ยวโชว์ปลาก่อนนะครับผม นะครับไซส์พอได้นะครับ กัดกบยางนะครับ กบยางศรพิษนะครับหลุดออกจากปากพอดี นะครับ ตรงนี้เป็นหมายข้างทางนะครับผมก็เลยตีย้ำๆหน่อยนะครับเพราะว่าปลาอาจจะเคยโดนนะครับ แต่ว่าดูสภาพน้ำเหมือนน้ำขึ้นใหม่เลยครับฝนตก นะครับโอเค <laughs> ศรพิษครับผมตีย้ำๆหน่อยออกมากัดเลยครับ ศรพิษนะครับเหยื่อจากค่ายจ้ำไปนะเป็นหนึ่งครับ สกิดเป็นตายครับสุดยอดมากครับ